นะคะทำไมครูถึงทำสมุนไพรตัวเองให้มีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นมีแคปซูลแล้วก็มีชาชงหลายคนงงใช่ไหมน้องน้องจิ๊บบอกว่าอ๋อรู้แล้วทำไมครูพี่พรถึงทำซองแบบนี้เพื่อรักษาความเป็นไทยนี่เองเพื่อให้ดูแบบว่าเป็นสินค้าไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฝรั่งเห็นแล้วฝรั่งแบบเฮ้ยมันคงความเป็นไทยทุกคนคะอ๋อน้องจิ๊บเขาเพิ่งมานะคะเรานี่เปิดมาห้าปีแล้วเราอยู่มาห้าปีแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยู่มาห้าปีแล้วนะคะต้องออกมาบอกค่ะว่าทำไมถึงเป็นซองแบบนี้แล้วทำไมมีตั้งสามซองทำไมไม่มีซองเดียว ทำไมทำให้มันเปลืองทำไมจะได้กำไรเยอะๆทำไมไม่ลดให้มันเป็นซองเดียวบ้าหรือเปล่า เพราะอะไรมาฟังเฉลยค่ะ ครูเป็นคนศึกษาเรื่องของสมุนไพรเป็นปี นะคะศึกษาเรื่องของสมุนไพรเป็นปีสมุนไพรนะทุกคนค่ะมันต้องผ่านกรรมวิธีมันกินเลยไม่ได้นะมันมีลา คุณไม่สามารถขุดหัวเผือกหัวมันมากินได้เลยคุณต้องต้มก่อนนะแล้วต้องต้มในอุณหภูมิที่ถึงนะไม่งั้นมันมีลาเชื้อราตัวดีมาก นะคะเพราะฉะนั้นสมุนไพรทุกชนิดค่ะต้องเอาไปอบดูอุณหภูมิเข้าห้องอะไรโอ้ยทุกคนเยอะแยะมากนะคะแล้วที่สำคัญฟังดีๆนะคะถึงแม้ว่าเราจะอบได้อุณหภูมิแล้วถึงแม้เราอ่ะจะเข้ากรรมวิธีที่แบบว่าปลอดภัยนู่นนี่นั่นแล้วแต่สิ่งหนึ่งนะคะทุกคนค่ะถ้าสมมุติว่าเราบังเอิญเปิดถุงไว้แล้วมันไปเจอความชื้นของน้ำร้อนไปเจอความชื้นของอากาศทุกคนมันมีสิ่งปนเปื้อนหรือแปลกปลอมได้ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนค่ะเราจึงต้องทำซองอย่างมิดชิด พอแกะซองแล้วก็ต้องรีบกินให้หมดเพราะในซองเราใส่ไปแค่ห้าซองชาเท่านั้นค่ะ เพราะเราป้องกันความชื้น ป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อโรคป้องกัน ฝุ่นเห็บไลหมัดป้องกันทุกสิ่งอย่าง นะคะเข้าใจนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะจึงทำแบบนี้แล้วปิดแบบสนิทมากทุกคนคะจริงๆแล้วอ่ะต้นทุนถูกๆเพียบ เยอะตามท้องตลาดนะคะทุกคน search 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 หาแป๊บเดียวเห็นแล้วค่ะแต่ครูค่ะทุกอย่างต้องดีค่ะดูซองนะคะหนาซิปนี่ต้องแน่นเปี้ยะลมเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูตั้งใจ เรียกว่าความตั้งใจ นะคะไม่ให้มันเกิดความชื้นไม่ให้มันเกิดเชื้อราให้คนกินแล้วบางคนบอกว่าครูคะแล้วทำไมซองชาครูมันเลอะเลอะอ่ะแล้วแบบมีฝุ่นเต็มในนี้เลยทุกคนแล้วบางคนครูคะลูกค้ากลัวมากเลยกลัวว่าฝุ่นตะกอนมันจะไปที่ตับที่ไตมันจะทำให้นู่นนี่นั่นทุกคนมันเป็นซองที่มาจากเยื่อใบหม่อนที่ทำมาเป็นแผ่นเลยนะไม่ใช่เป็นซองซองสำเร็จเหมือนพลาสติกมันมาเป็นแผ่นเลยนะแล้วเราเข้าเครื่องค่ะแล้วพอเวลาเราหยอดไปใช่ไหมมันจะมีมันจะมีตรงนี้เนาะมุมนึงกับตรงนี้ที่อันนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคนแล้วมันจะมีอยู่สองมุมนะคะมันจะมีอยู่สองมุมที่เราจะต้องใช้ความร้อนในการซีลนะคะเพราะฉะนั้นเศษของสมุนไพรก็จะมาอยู่ตรงที่มันซีลคือด้านข้างนะคะด้านข้างรอเรือต้องมา นะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สกปรกค่ะทุกคนค่ะมันคือความธรรมชาติมันคือความเป็นแบบไทยความเป็นธรรมชาติความแบบว่า ไม่แต่งไม่แต้มไม่เติมแล้วบางคนนะ ครูทำไมบางกล่องสีแดงบางกล่องสีส้มบางกล่องหวานบางกล่องเปรี้ยวทุกคนธรรมชาติของสมุนไพรที่เราไม่แต่งเลยมันคือความธรรมชาติเลยเก็บเกี่ยวหน้าฝนเป็นไงเก็บเกี่ยวหน้าฝนเป็นไงอมน้ำโอ้เก็บเกี่ยวหน้าร้อนเป็นไงแซ่บเวอร์เก็บเกี่ยวหน้าหนาวเป็นไงก็จางๆหมอกจางๆไร้ควันแต่ว่าช่วงประมาณหน้าฝนมันจะจางที่สุดนะคะเพราะว่ามันโดนน้ำฝนเยอะมันกินน้ำเยอะมันอาบน้ำเยอะมันทำให้สมุนไพรอมน้ำนะคะเพราะฉะนั้นสมุนไพรอย่าคาดหวังให้มันมีสีเดียวกลิ่นเดียวรสเดียวเพราะเราไม่แต่งอะไรเลยเสียเวลาค่ะเสียเวลาไปหยอดสีแดงเสียเวลาไปหยอดไปแต่งสกัดนู่นนี่นั่นทุกคนกินให้มันเป็นธรรมชาติเลยให้เป็นตัวเรา ทุกคนอะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติอะไรก็ตามที่มันเป็นสมุนไพรอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบเหมือนพืชผักอะไรพวกนี้มันย่อยสลายค่ะมันถูกเราอะค่ะขับออกบี้มันให้เละเลนแล้วมันก็ขับไปที่ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ปรึ๊บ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 อะไรก็ว่ากันไปอันไหนที่ดีมันเอาไปเลี้ยงนะคะอันไหนที่ดีมันไปผสมกับเลือด อันไหนที่ดีนะมันก็ย่อยไปที่เซลล์เรานู่นนี่นั่นไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายอันไหนที่มันเป็นเศษ เพราะมันเป็นสมุนไพรอันไหนที่มันเป็นเศษสมุนไพรที่ร่างกายไม่ต้องการมันขับออกค่ะเป็นอุจจาระนะคะเข้าใจตรงกันนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ค้างที่ไหนค่ะเพราะมันเป็นสมุนไพรมันเป็นพืช ดูปาชนิตามันเป็นพืช